สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมกิจกรรมดีๆ ของโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ที่ได้จัดทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนทุกระดับชั้น ซึ่งหลากหลายสถานที่ แต่คลิปนี้จะพาทุกคนไปกับพี่ๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ไปกันที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ชื่อสถานที่นั่นก็คือ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เราไปดูกันเลย ปูนปูนปูน
เดินมาตรงนี้ครับ เดินมาด้านหน้าเลยลูก เอามีหมวกคาวบอยให้คุณใส่ด้วยนะ พี่นักเรียนน้ำหนักห้าสิบหกสิบไปขี่พี่แบ็คพิงค์เลย ไม่ถีบให้นะคะ เอามือจับรางขาซ้ายเหยียบโกน เอาม้าตัวนี้ไว้เป็นม้าไทยนะคะ รับน้ำหนักได้ที่หกสิบกิโล ขึ้นไปแล้วเอาขาเหยียบโกนด้วยลูก เราจะบริการน้องๆขี่ม้าแค่หนึ่งรอบนะคะ เอาไปกินอาหารจากพี่นักเรียนก่อนลูก
ด้านหลังได้ยินเสียงไหมคะเชิญเลยค่ะ เขาเรียนมอะไรกันเอ่ยมห้ามห้าหมดเลยใช่ไหมไม่มีมหกเลยใช่ไหมคะอ่ะให้ทายว่าหน้าอย่างพี่ๆเรียนอยู่ชั้นไหน ให้ทายอีกรอบหนึ่งใครทายไม่ถูกไม่ให้รีดนมอะไรนะแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ดูคาวบอยไปแล้วเนาะงั้นก็เหลืออีกหนึ่งกิจกรรมสองกิจกรรมนะคะหรือว่าสถานีสุดท้ายนะคะคืออาคารประวัติศาสตร์หรือว่าข้อโคหนึ่งเก้าหกสองนั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอสวัสดีคณะครูอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อนางสาวพิมชนกพุทธชัยนะคะชื่อเล่นชื่อปันปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีนะคะศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนมวกเหล็กวิทยานะคะวันนี้นะคะได้รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะที่จะพานักท่องเที่ยวนะคะไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งสถานีด้วยกันนะคะสถานีนะคะสุดท้ายนี้นะคะที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะมีทั้งหมดสองกิจกรรมด้วยกันนะคะกิจกรรมแรกนะคะจะเป็นการรีดนมแม่โคด้วยมือนะคะกิจกรรมที่สองจะเป็นการป้อนนมลูกโคนั่นเองนะคะไหนใครพร้อมที่จะรีดนมยกมือให้ดูหน่อยเร็ว โอ้เยอะมากนะคะโอเคไหนใครเรียนรู้วิธีการรีดนมแม่โคด้วยมือมาแล้วเออยกมือ อ่ะให้ทายว่าเราจะรีดนมด้วยมือเนี่ยเราจะใช้วิธีการบีบหรือว่าเราใช้วิธีการดึงไหนใครว่าเราจะใช้วิธีการบีบยกมือ ไหนใครว่าเราจะใช้วิธีการดึงยกมือ คนที่ยกมือนะคะสำหรับวิธีการดึงนั้นตกรอบเลยนะคะไม่ได้รีดนมแล้วนะคะเราจะใช้วิธีการบีบนะคะเพราะว่านะคะการรีดนมด้วยแม่โคด้วยมือเนี่ยถ้าเราดึงนะคะแม่วัวอาจจะเกิดอาการเป็นเต้านมอักเสบหรือว่าการเป็นแมสได้นะคะเราจะบีบแบบปกติเลยนะคะการเข้าหาแม่วัวนะคะเข้าทางด้านข้างเท่านั้นนะคะเข้าด้านข้างออกด้านข้างเราจะไม่เข้าใกล้ด้านหลังขาคู่ของแม่วัวชิดจนเกินไปเพราะแม่วัวนะคะมีความระมัดระวังสูงไม่สามารถมองเห็นด้านหลังได้ว่ามีอะไรมารบกวนหรือเปล่าอาจจะทำให้แม่วัวตกใจดีดนักท่องเที่ยวได้นะคะให้เข้าทางด้านข้างออกทางด้านข้างเท่านั้นอีกหนึ่งข้อสังเกตเลยนะคะถ้าแม่วัวตัวใดนะคะยกหางขึ้นสูงเมื่อไหร่ให้นักท่องเที่ยวนะคะถอยห่างสักเล็กน้อยนะคะไม่งั้นนะคะจะได้ของฝากกลับบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการนะคะฉี่หรือว่าการถ่ายนะคะเป็นสัญญาณของแม่วัวเลยถ้าแม่วัวยกหางขึ้นสูงเมื่อไหร่นะคะรบกวนเดินถอยห่างสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวสังเกตดูนะคะทางด้านหน้าของเรานะคะป้อมยามนะคะหรือว่าทางด้านขวามือนะคะหรือบริเวณนะคะหลังคาทางด้านซ้ายมือนะคะให้ทายว่าทำมาจากอะไรเอ่ย เฮ้ยใครตอบตกกล่องนมยกมือ ทำไมเก่งกันจังอ่ะถูกนะคะทำอ๋อเขาบอกมาแล้วใช่ไหมอ๋อแล้วหลังคาหนึ่งแผ่นเราใช้กล่องนมประมาณกี่กล่องเอ่ย หนึ่งแผ่นอะหลักพันใครว่าสองพันสามขึ้นยกมือ ถูกต้องนะคะหนึ่งแผ่นเนี่ยเราใช้กล่องนมประมาณ สองพันสามร้อย กล่องถึง สองพันห้าร้อย กล่องนะคะอายุการใช้งานที่เขาได้บอกหรือเปล่าว่าใช้งานได้ถึงกี่ปี อะไรนะสิบปีใช่ไหมถ้าใช้งานสูงสุดจริงๆเนี่ยใช้งานได้ถึงหกสิบปีเลยนะคะทางนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าจะไม่มีอะไรมาร่วงหล่นใส่ในมุมระยะเก้าสิบองศานั่นเองนะคะที่นี่นะคะไทยเดนมาร์กของเราเนี่ยเป็นโรงงานผลิตน้ำนมภาคกลางนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไทยเดนมาร์กของเราจะมีทั้งหมดห้าจังหวัดในประเทศไทยก็จะมีสระบุรีของเรานะคะประจวบคีรีขันธ์สุโขทัยขอนแก่นแล้วก็เชียงใหม่นั่นเองนะคะที่นี่นะคะเป็นแห่งแรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในห้าจังหวัดจะรับจบเลยนะคะผลิตทั้ง ยู เอช ที พาสเจอร์ไรซ์แล้วก็โยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะอีกสี่โรงงานที่เหลือนะคะเนื่องจากเป็นโรงงานขนาดเล็กหรือว่าขนาดย่อยก็จะแบ่งหน้าที่แยกย่อยกันออกไปว่าโรงงานไหนนะคะรับผลิต ยู เอช ที พาสเจอร์ไรซ์หรือว่าโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะนม ยู เอช ที นะคะไหนใครรู้บ้างเอ่ยว่านม ยู เอช ที จะเป็นลักษณะยังไง ยู เอช ที นะคะเราจะฆ่าเชื้ออยู่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยสามสิบแปดองศาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดองศานะคะระยะเวลาในการฆ่าเชื้อเพียงแค่สามถึงสี่วินาทีเท่านั้นนะคะและนม ยู เอช ที นะคะเก็บได้นะคะนานที่สุดคือ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนนะคะส่วนพาสเจอร์ไรซ์นะคะต้องเก็บในตู้เย็นเท่านั้นนะคะเก็บได้ สิบถึงสิบห้า วันอุณหภูมินะคะที่ใช้ฆ่าเชื้อนะคะส่วนของพาสเจอร์ไรซ์ฆ่าเชื้ออยู่ที่อุณหภูมินะคะเจ็ดสิบแปดองศาถึงเก้าสิบองศาในระยะเวลานะคะ สิบสี่ถึงสิบห้า วินาทีนั่นเองนะคะโรงงานนมภาคกลางของเราหรือว่าที่สระบุรีของเรานะคะจะอยู่ทางด้านหน้าของเรานะคะหรือว่าถ้าเลี้ยวรถไปจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะเป็นโรงงานน้ำนมนะคะถ้าพวกเราเนี่ยมากับผู้ปกครองหรือว่ามากับทีมเพื่อนๆนะคะที่ไม่ได้มากับโรงเรียนถ้าเราเลือกเป็นโปรแกรมใหม่เนี่ยเราก็จะได้เยี่ยมชมโรงงานด้วยนะคะแต่นะคะอันนี้นะคะเรามากับโรงเรียนนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนเลือกเป็นโปรแกรมเก่านะคะซึ่งโปรแกรมเก่าเนี่ยจะไม่ได้เยี่ยมชมโรงงานนะคะแล้วก็การเยี่ยมชมโรงงานนะคะเขาจะจำกัดคนต่อหนึ่งรอบนะคะไม่เกินห้าสิบคนนั่นเองนะคะเพราะทางเดินนะคะเข้าไปในโรงงานเนี่ยค่อนข้างจะเล็กหรือว่าค่อนข้างแคบนะคะถ้าเรารับมากกว่าห้าสิบคนอากาศหายใจก็จะค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางขึ้นไปด้านบนคอกนะคะทางด้านขวามือนะคะเราจะไปทำสองกิจกรรมด้วยกันคือการรีดนมป้อนนมนั่นเองนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะหรือว่าคณะครูอาจารย์คนใดมีหมวกมีร่มให้พกลงติดตัวไปด้วยนะคะเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนหรือใครนะคะที่มียาดมนะคะพกลงติดตัวไปด้วยนะคะเพราะว่ากลิ่นด้านบนคอกเนี่ยค่อนข้างแรงสักเล็กน้อยนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยฝนตกค่อนข้างบ่อยนะคะกลิ่นต่างๆก็อาจจะหมักหมมนะคะทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมาได้ค่อนข้างแรงนั่นเองนะคะไหนใครมีอ่าอาการหรือว่ามีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจไหมคะยกมือให้ดูหน่อย โรคหอบใช่ไหมคะโรคหอบนี่สามารถเดินขึ้นบนคอกได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ยเพราะว่าเราต้องเดินเท้าทำกิจกรรมนะคะถ้าไม่ไหวหรือว่าถ้ามีอาการยังไงนะคะสามารถแจ้งมาคุณเทศได้เลยนะคะแล้วก็ในสถานีนี้นะคะถ้าใครไม่ไหวกับกลิ่นไม่ไหวกับแดดนะคะก็สามารถกลับขึ้นมานั่งรอบนรถได้เลยนะคะ จำรถของเราไว้ให้ดีๆนะคะ เราจะกลับขึ้นรถคันเดิมนะคะ ถ้าจำรถไม่ได้นะคะจำพอขอรอหรือว่าพนักงานขับรถด้านหน้าก็ได้นะคะ พนักงานขับรถเสื้อสีแดงหรือว่าลุงมิตรนั่นเองนะคะ สามารถจำพนักงานขับรถนะคะ ที่ขับรถพาเรามาเยี่ยมชมฟาร์มได้เลย เดี๋ยวรอให้รถจอดสนิทลงรถทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตั้งแถวรอก่อนอย่าเพิ่งเดินนะคะ ลงรถทางด้านซ้ายมือนะคะ ตั้งแถวรอก่อนได้เลยนะคะสามสี่แถวตั้งแถวได้เลยนะคะ นี่เสียงเบามากเลยพร้อมไหมคะ พร้อมมากนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยนะคะเดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะก่อนที่จะเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ สามารถเหยียบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เหยียบเบาๆระวังกระเด็นนะคะ แล้วก็เดินเข้าไประวังลื่นด้วยนะคะ เดินเข้าไปแล้วสังเกตดูนะคะ จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ สังเกตดูทางด้านซ้ายมือจะมีสแตนให้นั่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งที่สแตนได้เลยค่อยๆเหยียบนะคะระวังกระเด็นนะคะ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายเลยค่ะพ่วงสองเลี้ยวซ้ายได้เลย
มองไม่เห็นอ่ะ ถังขยะเจอแล้วแป้ง เฮ้ยไม่ได้นมมา
แล้วข้างหน้าเลยค่ะใครจะรีบลงเป็นคนแรกเดี๋ยวนั่งสแตนด้านล่างนะคะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเลือกที่นั่งก่อนนะคะ เพราะว่าในสถานีนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานะคะ ถ้ายืนเดี๋ยวจะทำให้เมื่อยนะคะ เสร็จแล้วล้างมือได้เลยนะคะ เชิญค่ะ ระวังลื่นนะคะ เด็กๆรีบลงเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเช็ดเสื้อผ้านะคะมันคาว เดี๋ยวล้างมือได้เลยค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะระวังลื่นนะคะ มีใครอยากจะจับหางแม่วัวไหมมีไหมเอ่ยมีใครอยากเป็นอาสาสมัครแทนไหมอยากจับหางแม่วัว มีไหมเอ่ย มองไม่เห็นเด็กๆเลยอ่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ถ้าไม่ต้องอีกไหมคะมีไหมเอ่ย มีไหมมีใครจะรีบนมอีกไหม อ่ะถ้าไม่มีแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆขอบคุณไปเด็กๆหนึ่งสองสาม ค่อยๆนะคะหยิบสัมภาระค่อยๆเดินลงจากสแตนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนโซนป้อนนมกันนะคะ ค่อยๆเดินโคนด้านบนเต้านมของแม่วัวแบบนี้นะคะ พยายามล็อกเข้าไปให้แน่นๆเลย นิ้วที่เหลือสามนิ้วนี้นะคะ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะ ไล่ระดับลงมาคือการบีบแล้วก็คลายนะคะ ล็อกบีบคลาย
ไม่กลัว
ล็อก บีบคลายนะคะ เราจะใช้วิธีการบีบนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการดึง
โอเค โอเค โอเคหนึ่งสองหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะครับผม โคลิ่มครับโคลิ่ม นะโคลิ่ม โคลิ่มครับ
กลิ่นหอมมากครับ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเหมือนนะครับ นะครับ สินะ อืม โคลิ่มครับกำลังน่ารักครับ ชอบป้อน ได้จะได้ ตามหัวเบาๆนี่
พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆนะคะจับขวดนมให้แน่นๆเลยนะคะแล้วก็ยกขวดนมขึ้นที่สูงเพื่อกระตุ้นให้น้องนะคะดูดน้ำนมจากขวดเมื่อลูกวัวนะคะดูดน้ำนมจากขวดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดึงขวดนมออกทันทีกันไม่ให้น้องดูดลมเข้าไปนะคะเพราะการดูดลมเข้าไปสะสมไปมากจะทำให้น้องท้องอืดถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะน้ำนมมีความจำกัดมีแค่นี้นะคะหนึ่งขวดนะคะป้อนได้สามถึงสี่คนนะคะสามารถนำหนึ่งขวดไปป้อนกับเพื่อนๆได้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดินเข้ามาหยิบได้เลยค่ะ
โคอนุบาลครับ
เสร็จแล้วนะคะนำขวดนมเปล่ามาเก็บตะกร้าที่เดิมได้เลยแล้วก็ล้างมือเพื่อท้ายเหมือนกันล่าเหมือนเดิม ค่ะจะวิ่งด้านหน้าแล้วก็เดินเข้าไปตรงด้านในได้เลย มันเป็นตัวผู้น้องลงเลยปกติ
ถือเข้ามาไหมจาน แบงค์ แบงค์ถือเข้าไปให้จานหน่อย
เฮ้ย
ถ่าย
เอามือมาแล้ว
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
เขาใช้
จะก้มแต่เมื่อไหร่ล่ะ
บ๊ายบาย หนึ่งสอง ไม่ใช่ลม โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศ ดูเบอร์สาวลอง โอเคนะครับ พร้อมหนึ่งสอง
เราได้ ไปรีดนมป้อนนมกันแล้วนะคะ อาคารทางด้านขวามือของเราที่เห็นอาคารยาวๆตรงนี้นะคะในอดีตจะเป็นโลโก้หลังกล่องนมนั่นเองนะคะ สังเกตไหมคะว่าทำไมตั้งแต่เข้ามาไทยเดนมาร์กของเรามีแต่หลังคาสีแดงทำไมไม่มีสีอื่นเลย ก็เพราะวัวสายพันธุ์แรกนะคะ ที่เรานำเข้าประเทศไทยมามีชื่อสายพันธุ์ว่าเรดเดนนั่นเองค่ะ เรดนะคะ ก็แปลว่าสีแดงเดนก็ย่อมาจากประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะคะ พระเจ้าเฟรเดริกที่เก้านะคะแห่งเมืองเดนมาร์กแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าของประเทศไทย ร่วมมือนะคะผสมผสานการสร้างฟาร์มไทยเดนมาร์กขึ้นมา เพื่อที่จะได้มีกรรมวิธีผลิตน้ำนมที่ได้คุณภาพขึ้นมานั่นเองนะคะ ส่วนทางประเทศเดนมาร์กได้มอบวัวสายพันธุ์เรดเดนให้กับประเทศไทยทั้งหมด สี่สิบ ตัวค่ะ แบ่งเป็นตัวผู้หนึ่งตัวชื่อน้องโอเล่นะคะ แล้วก็ตัวเมียทั้งหมด สามสิบเก้า ตัว สาเหตุที่เรานะคะได้ตัวเมียมากกว่าตัวผู้นะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยมั่นใจว่าตัวเมียทั้งหมด สามสิบเก้า ตัวจะไม่เกิดอาการฮีทตัวพร้อมผสมพันธุ์พร้อมกันอย่างแน่นอน เพราะว่าเรานะคะจะไม่ได้ใช้วิธีการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ เนื่องจากน้ำหนักของวัวตัวเมียนะคะ มีเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมถึง ห้าร้อย กิโลกรัม ตัวผู้นะคะ แปดร้อย กิโลกรัมถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ ถ้าปล่อยให้น้องทั้งสองเพศนะคะผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติแม่วัวอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ เราก็เลยใช้วิธีการผสมพันธุ์เทียม เมื่อแม่วัวกับพ่อวัวอายุครบหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง หรือสังเกตที่ว่านะคะทางสองเพศเกิดอาการฮิตคือไปกระโดดขึ้นคร่อมหรือว่าขึ้นหลังวัวเพศเดียวกันวัวเพศนี้นะคะพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะคะ เราจะทำการให้เจ้าหน้าที่นะคะรีดน้ำเชื้อจากวัวตัวผู้ไปผสมพันธุ์เทียมให้กับแม่วัวตัวเมียนั่นเองนะคะวัวตัวเมียตัวไหนไม่ผ่านการตั้งท้องหรือว่าตั้งครรภ์จะไม่สามารถให้น้ำนมได้นะคะเด็กๆหรือว่าคุณครูที่นั่งอยู่บริเวณข้างๆระวังกิ่งไม้ด้านข้างด้วยนะคะ วัวตัวเมียหนึ่งตัวนะให้ทายว่าวัวตัวเมียหนึ่งตัวตั้งท้องกี่เดือนเอ่ย ให้ทายว่าเท่ากับแม่เราเลย เก้าเดือนนะคะวัวหนึ่งตัวตั้งท้องเก้าเดือนนะคะสามารถรีดน้ำนมได้ตั้งแต่เดือนแรกถึงเดือนที่เจ็ดนะคะอีกสองเดือนสุดท้ายเราจะทำการหยุดรีดนมเพื่อให้แม่วัวนะคะกักเก็บน้ำนมในระยะเวลาสองเดือนตรงนี้เอาไว้ให้ลูกของเขาตอนคลอดนั่นเองนะคะเมื่อแม่วัวนะคะคลอดลูกมาเราจะทำการแยกแม่แยกลูกออกจากกันทันทีเพื่อไม่ให้แม่วัวเกิดอาการกลั้นน้ำนมค่ะถ้าถามว่าเกิดอาการกลั้นน้ำนมเป็นอย่างไรก็เพราะถ้าลูกวัวนะคะได้ดูดน้ำนมจากเต้านมของแม่วัวโดยตรงแม่วัวนะคะจะไม่ปล่อยน้ำนมให้กับเครื่องรีดนมอัตโนมัตินะคะเพราะว่าแม่วัวเขาจะจำสัมผัสแรกที่มาสัมผัสเต้านมของเขาสัมผัสลิ้นของลูกวัวนะคะจะมีความสากค่ะสัมผัสเครื่องรีดนมจะมีความลื่นนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นสาเหตุที่เราต้องทำการแยกแม่แยกลูกออกจากกันนั่นเองนะคะเพราะว่าในปัจจุบันนะคะหกสิบสามปีที่ผ่านมาเราใช้เครื่องรีดนมอัตโนมัติหมดแล้วในการรีดนมด้วยมือที่เราไปรีดเมื่อสักครู่นะคะเป็นหกสิบสามปีนะคะหรือว่าสมัยแต่ก่อนนั่นเองนะคะในปัจจุบันนะคะเราทำการใช้เครื่องรีดนมอัตโนมัติเพราะมีความสะอาดมากกว่าแล้วก็ใช้เวลาที่สั้นกว่านั่นเองนะคะการใช้เครื่องรีดนมอัตโนมัติเนี่ยใช้เวลาอย่างต่ำนะคะหนึ่งตัวเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะคะส่วนถ้ารีดนมด้วยมือนะคะใช้เวลาอย่างต่ำนะคะ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะแล้วหนึ่งวันนะคะเรารีดได้สองช่วงเวลานะคะช่วงเช้าเวลาประมาณตีห้า แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ เราต้องทำการรีดน้ำนมแม่วัวอย่างนี้นะคะ ทุกสองช่วงเวลาแล้วก็ทุกๆวัน ถ้าเรานะคะไม่รีดแม้แต่ช่วงเวลาเดียวนะคะไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่วัวจะเกิดอาการขาดเต้านมนะคะ เหมือนคนเราทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนพื้นที่นะคะที่เราใช้ในการเลี้ยงวัวภายในฟาร์มของเรานะคะ มี สองพันเจ็ดร้อย ไร่โดยประมาณนะคะ โดยแบ่งให้กับโรงเรียนมวกเหล็กวิทยาโรงพยาบาลมวกเหล็กแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็กนั่นเองนะคะ เนื่องจากประชาชนนะคะในอำเภอมวกเหล็กมีจำนวนค่อนข้างมาก เราก็เลยเปิดสถานพยาบาลสถานศึกษานะคะใกล้ๆในอำเภอมวกเหล็กเพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ เมื่อสมัยแต่ก่อน หกสิบสาม ปีที่แล้วนะคะ เราเลี้ยงวัว หนึ่งพัน ตัวนะคะ ไม่ได้รับนะคะน้ำนมจากประชาชนเลยนะคะแต่ปัจจุบันนะคะในหลวงนะคะรเก้าของเรานะคะ เมื่อ หกสิบสาม ปีที่แล้วเล็งเห็นว่าประชาชนในอำเภอมวกเหล็กนะคะ ทุกๆตำบลเนี่ยตกงานค่อนข้างเยอะในหลวงรเก้าก็เลยแบ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะประชาชนประชาชนได้ช่วยกันเลี้ยงดูนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะคะ เราก็เลยจะรับน้ำนมบริเวณใกล้ๆจากจุดตรงนี้นะคะ จากจุดโรงงานใหญ่ของเราเนี่ยบริเวณ สองร้อย กิโลเมตรใกล้ๆนั่นเองนะคะเด็กๆหิวข้าวหรือยังเอ่ย หิวข้าวแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทำปุ๋ยแล้วขี่ม้าแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราทำเสร็จทุกกิจกรรมแล้วนะคะ ก่อนลงจากรถนะคะ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวสำรวจสัมภาระของตนเองก่อนลงจากรถด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้กลับขึ้นรถคันนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมวกกระเป๋าโทรศัพท์น้ำนมนะคะ ที่เราได้เป็นกล่องนะคะ เดี๋ยวนำลงรถไปด้วย เมื่อรถจอดสนิทนะคะ ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านลงรถทางด้านซ้ายมือของตนเองนะคะ อย่าลืมตรวจสอบสัมภาระของตนเองก่อนลงจากรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักทานข้าวกันนะคะอ่าก็หวังว่าวันนี้นะคะคณะครูนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ จะสนุกไปกับกิจกรรมนะคะ ทุกๆกิจกรรมนะคะ ในวันนี้นะคะในนามขององค์การส่งเสริมกิจการคนของประเทศไทยก็ต้องขอขอบคุณและเชิญคณะจอทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมชมตรงนี้ถ้าวันนี้นะคะ ตามที่ผิดบกพร่องประการใดหรือว่ามีกิริยามารยาทไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะปางก็ต้องขอขอบคุณคณะครูคณะอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวรถจอดสนิทแล้วนะคะ ลงรถทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะบ๊ายบาย ข้างหลังดู energy ล้นหลามเหลือเกินแสดงว่าไม่หิวข้าวแน่เลย
เป็นไงบ้าง สนุกไหมทุกคน อย่าลืมกดติดตามไว้มีกิจกรรมดีๆของโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์จะได้ไม่พลาด ขอบคุณทุกคน บาย บาย